รายงานผลการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มีดังนี้นะครับ แล้วก็ผลการจับฉลาก รอบเป็นกลุ่มนะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ผลฟุตบอลยูโรปาลีกรอบคัดเลือกนะครับ อาราเคิร์ต เสมอเรนเจอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับคู่นี้เรนเจอร์เข้ารอบนะครับ เฮลซิงกิแพ้เฟเนบาเช่สองประตูต่อห้านะครับ เฟเนบาเช่เข้ารอบ ซอนยาลูแบงค์นะครับแพ้ลาปิดเวนนาสองประตูต่อสามนะครับลาปิดเวนนาเข้ารอบนะครับ คู่ครับแพ้เลสตาเบลเกตหนึ่งประตูต่อสองนะครับ เลสตาเบลเกตเข้ารอบนะครับ บาติสลาวานะครับเสมอโอลิมเปียกอสสองสองนะครับโอลิมเปียกอสเข้ารอบนะครับ ลีเกียวอร์ซอชนะสลาเวียปรากนะครับ วอร์ซอเข้ารอบนะครับแล้วก็อันสเวิร์ชนะ มิโกเซีย สองศูนย์ นะครับสโตมกราดชนะมูล่า สองศูนย์ นะครับ ฟุตบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซี่ลีกนะครับรอบคัดเลือกนะครับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์จากอังกฤษนะครับเปิดบ้าน เอาชนะเฟอเรล่าจากโปรตุเกสสามประตูต่อศูนย์นะครับ นัดแรกบุกไปแพ้มาศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับรวมสองนัดนะครับสเปอร์เข้ารอบนะครับ โรม่าจากอิตาลีนะครับเอาชนะแทรบซอนสปอร์นะครับ จากตุรกีนะครับสามประตูต่อศูนย์นะครับ รวมผลสองนัดห้าต่อหนึ่งครับโรม่าเข้ารอบนะครับ โรเซนบอร์กนะครับ เปิดบ้านแพ้แลนจากฝรั่งเศสนะครับหนึ่งประตูต่อสามนะครับ สองนัดแลน ชนะประตูรวม ห้าประตูต่อหนึ่งนะครับเข้ารอบนะครับ วินเทสนะครับเปิดบ้านเอาชนะอันเดอร์เลชสองประตูต่อหนึ่งนะครับ รวมผลสองนัดวินเทสเข้ารอบนะครับ คาไลอามาดีนะครับชนะ เฟอร์ลาแอดนะครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับ คาไลอามาดีเข้ารอบนะครับ แล้วก็ คู่เอลบอกนะครับชนะเฟอร์ยนูดสามประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ว่า เฟอร์ยนูดเข้ารอบนะครับเพราะว่านัดแรกชนะมา ห้าศูนย์ นะครับ ซิลีน่านะครับแพ้ ยับโรเนส ศูนย์ประตูต่อสามนะครับยับโรเนสเข้ารอบนะครับ ส่วนผลการจับฉลาก ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับถ้วยใหญ่ของยุโรปนะครับ มีกลุ่ม of death เยอะนะครับ กลุ่ม A นะครับแมนซิตี้ อยู่สายเดียวกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแล้วก็ ไลซิกกับ อีกทีมหนึ่งคือคลับบรูจนะครับ กลุ่ม B นะครับ Group of Death นะครับแอตเลติโกมาดริดจากสเปนนะครับ อยู่กับลิเวอร์พูลของอังกฤษนะครับ แล้วก็ปอร์โตโปรตุเกสนะครับ แล้วก็เอซีมิลานนะครับ กลุ่มนี้ Group of Death จริงๆ กลุ่ม C นะครับสปอร์ติ้งลิสบอนครับ จากโปรตุเกสนะครับ อยู่กับเสือเหลืองดอร์ทมุนด์นะครับ แล้วก็ อาแอ็กอัมสเตอร์ดัมนะครับ จากเนเธอร์แลนด์ แล้วก็เบซิตัสจากตุรกีครับ กลุ่ม D นะครับ อินเตอร์มิลานนะครับ อยู่กับเรอัลมาดริดนะครับ ชัตเตอร์โดเนตแล้วก็เชอรีฟนะครับ น้องใหม่ยูฟาแชมเปี้ยนลีกนะครับ กลุ่ม E นะครับ เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับ อยู่กับบาร์เซโลนาจากสเปน แล้วก็เจ้าเกียวเบนฟิก้านะครับ จากโปรตุเกส แล้วก็ไดนาโมเคียฟจากยูเครนนะครับ กลุ่ม F นะครับ บียาร์เรอัลนะครับ จากสเปนอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อันนี้คือคู่ชิงยูโรป้านะครับ ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็แอตแลนตาจากอิตาลี แล้วก็ยังบอยนะครับ กลุ่ม G นะครับ จากลีลนะครับ แชมป์จากฝรั่งเศสนะครับ อยู่กับเซบีย่านะครับ ซาลบวก แล้วก็วอล์ฟสบวกนะครับ สุดท้ายนะครับ กลุ่ม H แชมป์เก่าเชลซีนะครับ อยู่กับยูเวนตุสนะครับ แล้วก็เซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก แล้วก็มัลโมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ